คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ราวตากผ้าเป็นสนิม ราวไม่แข็งแรง แตกหักง่าย เคลื่อนย้ายก็ลำบาก วันนี้เราขอแนะนำ Bester ราวตากผ้าสแตนเลสยืดหดได้ ปรับขนาดได้ตามที่ต้องการ กว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร โครงสร้างทำจากสแตนเลสสตีลไม่เป็นสนิม ข้อต่อทำจากพลาสติก เอ บี เอส รองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี แขวนผ้าได้มากถึง สามร้อย ตัว ขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายสะดวก ด้วยล้อที่หมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ถึง หก ล้อ สามารถล็อกล้อได้ ใช้งานได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านตามที่คุณต้องการ พับเก็บได้ ประหยัดพื้นที่ มาพร้อมกับที่แขวนผ้าสแตนเลสอีก สาม ชิ้น ให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้กับ Bester ราวตากผ้าสแตนเลสยืดหดได้